กับผมอดิศรเพียงเกษครับผมอยู่ที่หาดบางแสน เห็นทะเลไหมครับเห็นทะเลไหมครับ แม่ค้าเป็นพันๆคนนะครับริมชายหาด ประชาชนมาเที่ยวบางแสนกันหนาแน่นครับเมื่อวานรถติดวันนี้คนคงจะมากันเยอะ ผู้นำฝ่ายค้านพบประชาชนครับ พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคจะมาจัดสัมมนา พบประชาชนภาคตะวันออกที่บางแสนของเรานะครับผมเลยถือโอกาสมาไลฟ์สด นำบรรยากาศทะเลมาฝากท่านผู้ชมครับ ได้ยินข่าวว่าจะเอา บิ๊กป้อมประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นนายกสำรอง <laughs> ผมว่าประเทศชาติมัน มันไม่มีข่าวดีกว่านี้แหละครับ อดีตผู้บัญชาการทหารบกร่วมคณะรัฐมนตรีชุดนี้สามคนนะครับ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี คุณ ประยุทธ์และคุณประวิตรและคุณป๊อกอะไรรัฐมนตรีมหาดไทย ล้วนแต่เป็นผบ.ทบ.ในขณะที่อยู่ในตำแหน่งผบ.ทบ.มีผลงานในการปราบปรามพี่น้องประชาชนอย่างเห็นอย่างชัดเจนนะครับ บอกว่าจะขับประยุทธ์ออกและเอาป้อมมาเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้ยประเทศนี้มันเบิดคนแล้วบ่ เหี่ยวพ่นเหี่ยวใส่โปรตีนพ่นหัวโปรตีนเจ้าของบ่ไม่รู้ไม่รู้กับทำอะไรนั่งที่ไหนหลับที่นั่นครับ ภาพของ แหวนแม่นาฬิกาเพื่อนยังหลอกหลอนอยู่นะครับ คนอะไรเกิดมาไม่มีนาฬิกาใส่จะมาเป็นผู้นำประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีโอ้ยครับ ประเทศชาติบ้านเมืองมันเห็นอย่างไรมันยัง กลับหลังถอยหลังเขาข้องปันนี่ครับผมคิดว่าอย่าทำเป็นเล่นนะครับ ภาพของทหารยึดอำนาจทหารครองอำนาจเนี่ยไม่ สามารถที่จะผลักดันชาติบ้านเมืองต่อไปจริงๆนะครับ ขอขออย่าปล่อยข่าวนี้นะครับไม่รู้ไม่รู้แล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีพรรคการเมืองจะเป็นหนุนเพื่อจะโค่นประยุทธ์ก็เป็นเรื่องของท่านครับความแตกแยกของท่านแต่ว่าทำให้ชาติบ้านเมืองชิบหายวายวอดไปอีกครับผมไม่เชื่อน้ำหน้าพวกทหารที่ยึดอำนาจครับ หลับที่ไหนไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไปที่ไหนคนก็หามคนก็แห่หิ้วปีกแล้วจะมาเป็นนายกสำรองของประเทศไทยโอ้ย กูเบิดคำสิบอกครับ <laughs>